กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู ไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้ว
ว้าหมดว้าหมด
โดนผีรูปหน้าซะแล้วเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยกูโดนผีลูกหน้าสองรอบ
มาต่อกันใน chapter 2ไปกันเลย
เสียงหลอนมาบีไปด้วย
กระตุกกระตุก
รู้สึกปวดขี้
กระตุก
กระตุกจิตกระชากใจ
ว่ะเพื่อน รู้สึกปวดขี้ว่ะ
ทางแม่ง
กระตุกมาก
โอ้ยเพลงดัง
ทำไมน่าเล่นเกมผีแล้วปวดขี้
ทางเหี้ยมาก ทางแบบส้นตีนมากฮะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
ว้าว
อะไร
จำสแกร์เหรอ
โอ้โดนตีอ้าวอ้าว
อ้าว
เขามาโชว์
ลูก
อ้าวขอโทษ
เล่น เครื่องดนตรี
ทำไมไม่ฟังเมื่อกี้ทำไมไม่ฟังขอโทษ
เขา
ญี่ปุ่น
เขินเขาเขิน
เขาเขินเราไอ้เหี้ยเราหลอดเกิน
Talk on Talk to Farmer ชาวนา
ไปคุยกับชาวนา
คุยกับ
ชาวนา
ชาวนา
จับใจความที่ชาวนาบอกได้แหละ
แปลมา
เป็นอยู่ดี
บอกว่า
ว่ามันพูดอะไร
ลงทางไหนอะเดี๋ยว
อะไรเดี๋ยวบอกง่ายๆแล้วกันระวังระวังแถวนี้ด้วยแล้วก็พี่ชายของฉันน่ะหายตัวไปเขาได้ไปที่เมืองใหญ่แต่เขายังไม่กลับมาเลย
มันลงทางไหน
เราก็คงต้องไปในถ้ำนี้สินะ
แล้วก็บอกว่าระวังผู้หญิงที่เล่น
แล้วเขาก็
ไอ้เหี้ยใครบัก
ดิวด้วยเล่นเครื่องดนตรี
สำร วจถ้ำแล้วก็ หากุญแจแล้วก็หาอันนี้
โอ้
เพื่อนฉันบอกได้นะแถวเนี้ยระวัง
ระวังเลย
ใช่เขาบอกว่ามันสายเกินไปแล้วเพราะว่าเราเจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว
ระวัง ใช่มันสาย
ระวังตุ๊กตาเชี่ยนี่ กูว่าใช่แล้วล่ะ
ใช่แล้วล่ะ
ก็ลอง
ใช่
มันเยอะ
เข้าไปดูใกล้ๆ
ระวังระวังโดนผีจับหัวนะอย่า
ใช่ต้อง
ว่าจะโดน
ผวน
ระวังระวัง
ไม่ใช่ต้องใช่แน่ๆคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ
ดึงไปเลย อาจจะโดนดึงไปเลย
คิดว่าใช่ต้องใช่แน่
มัน
ไม่ใช่
คิดว่าใช่
มีกุญแจ
คิดว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆคิดว่าใช่ต้อง
อะไร
กูเคยเห็น
ใช่แน่คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆคิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ
มันมีกุญแจอะไรต้องเอาปะหรือว่าไง
มัน
ถ้ามึง
ระวัง
บอกให้หากุญแจ
เห็นตามมานะไอ้สัตว์
ไม่มีกุญแจอะ
อย่านะอย่านะ
ตามมา
ตายนะ
มันเดินได้นะ
ใช่
อย่าเดินเข้ามานะ
มันเดินได้นะ
กูใช่ต้องใช่แน่ๆกูใช่ต้องใช่แน่ๆ
เอ้ยนี่คืออะไร
มันเดินได้นะ
ตัวมืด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 เงี้ยตายนะตายนะ
ขวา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 ลงขวา
ตายนะตายนะ
เดินได้นะ
กูว่าอย่าเดินชนว่ะกูว่าอะไรเดินชน
ไม่ใช่เดินชนเว้ย อย่าเดินใกล้มันอ่ะ
ไม่งั้นมึงจะจับมันจะกลายเป็นผีจับหัวมึง
อ๋อใกล้มัน
โอ้ยเหี้ย
เชี่ย
คุย
เฮ้ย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 
อะไรเหรอ ไม่มีอะไรเลย
ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่ามีอะไร
แม่งมียันในสัตว์ยัน
ไม่คิดว่า
อันนี้อ่านว่า
นายคิดว่าเราจะหนีนายคิดว่านายจะหนี
อาเลนา
แปล
ไปได้เหรอ
ทาทาโท
<chuckles>
ฮา
อานาตาวะ
แปลครับ
อานาตาวะ
ตะวะ
อานาตาวะ
อานาโตะ
วาตาวาตา
โอ้เชี่ยตกใจ
ภาษาอังกฤษไม่ให้อ่านไม่อ่านวะ
วาตาชิว วาตาชิวเรรา
นาตาวะ
มึงอ่านถึง
เร
เอาครับเชิญครับ
ไงวะ
วาตาโตะ
คนเรียนญี่ปุ่นครับคนเรียนญี่ปุ่นเชิญครับ
วาตาโตะ
มันบอกว่า you really
วาตาโตะอะไรอะแม่งคันจิ
คุณอะไรคิดว่าแกคิดว่าแก
โอ
อะไร
ว้าว
จะหนีได้เหรอ
เออ
เรียกตัวยูเอสมึงคิดว่า
อะไร
เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีได้กันหรือ
มึงจะออกไปได้เหรอ มึงว่ามึงคิดมึงจะออกไปได้เหรอ
โอเค กูออกได้วะโทษทีวะไปกันต่อ
ทีไว้ที่โดนผีแดกหัวไปหนึ่ง
เนี่ยกูว่าในตรงเนี้ยต้องมีสักตัวนึงแหละระวังระวัง
เนี่ย
ใช่ไหมมันยิ่งดูมันยิ่งเพิ่มขึ้นยังไง
ดีๆ
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่มีตัวนอน
เลย
มันเดินได้
โอ้โอ้โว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 ้
เอ้ยเนี่ยมีตัวเดินละ เอาเหี้ยไม่
อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรเป็นเก่งเลยครับเป็นเก่งเลยขออีกสักทีดิขออีกสักทีดิ ขออีกสักทีขออีก
เหี้ย
ต้องมีสักตัว
สักทีไปละไอ้เหี้ย
ต่อหน้ากูเลยเมื่อ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
กี้ต่อหน้ากูเลยเว้ย
ไอ้เชี่ยตกใจสัส
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เมื่อกี้เสียงดังหูแตกเลยอะเสียงอะไรวะ
เชื่อไหมตรงด้านหน้าต้องมี
ใช่เขาพูดมาด้านหน้า
ไอ้บังไฟเอามึงเอาร่มออกเถอะขอร้องเอาร่มออกเอาร่มออกเถอะ
<chuckles> ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเสียง
โคตรน่ารำคาญโอ้ยเชี่ย
เสียง
กูมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
เสียงใกล้เสียงใกล้มาก
วิ่งแล้ว
ใช่มันมืดมากมันมืดมาก
โอ้ยต้นรอด้วย <chuckles> อุ้ย
โอ้ยเชี่ย
ช้าหน่อยเฮ้ย
แม่
หิ่งหอย
ตรงนี้
หิ่งหอย
หอย
อย่าเมเตกุราไซ
หรือว่าตรงหิ่งหอยจะมีกุญแจไม่มีนะ
เอ้ยตรงนี้มีให้สับสวิตช์
หิ่งหอย
ครับ
เลยโอ้
<laughs> หิ่งหอยเลยนะ
เปิดมาแห่
โอ้ โอ้โอ้ เปิดประตู
วิ่งแล้ว
โคตรมืดเลย
เปิดออก
โอ้มีอะไรก็ไม่รู้ว่ามองเราอยู่ชั้นสองมันขยับคอได้ด้วยเย็ดเข้
อยู่ไหนวะ
เอาหายไปละ
ไม่เชื่อครับ
มันเบลออ่ะมันเบลอ
ทันทันจิโร่มานี่สิทันจิโร่
ไอ้งั้นกูขึ้นไปหามันเลย
อยู่ชั้นสองไปด้วยไปด้วย
มานี่สิ เดี๋ยวฉันจะฝากเรื่องผมไว้เอง
เฮ้ยโอ้
ยังไม่ไปนะกันขอดูก่อน
ไม่มันดูอยู่ตรงนี้แต่ก่อนนะ
ที่นอน
เนี่ย
อาหาร
โอ้โว้โว้โว้
เลย
แล้วมาฝึกปานด้วย
ลอง
อะไรนะ
ปาน
มันบอกว่าให้ลองไปเช็คข้างใต้ดูดิอะ ว่ามันมีอะไรอะแต่ยัง
กูขึ้นมาข้างบนเลย
ไม่ใช่
ไม่เช็คกูขอดูผีข้างบนก่อน
หลังคาเหรอ
ข้างบนไม่เห็นมีเหี้ยเลย
ข้างบนไม่มี
แล้วเมื่อกี้มึงยืนยังไงวะตัวมึงสูงกว่าพวกกูอะเออน่าจะใช่แหละ
ไหนข้างใต้มัน
ใช่ใช่
อ่ะลงอยู่นี่อยู่นี่ห้องข้างล่างอยู่นี่
อยู่ไหนวะ
ตอน
ซ้าย
เดินตาม
นี้มันชอบดักเด็กนะ
ไปคนเดียวระวังโดนหลอกนะ
โอ้ยตกใจต้นว้า
ไหนอยู่ไหน
ด้านล่างมีทางด้านล่างมีทางเชื่อ
อยู่นี่อยู่นี่
นี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
โอ้
ลงมาละ
ไปด้วยกัน
ขวาลายซ้ายดีขวา
ขวาไป
ต้นไปไหนอ่ะ
ปีซ้ายจังไร
กูไปขวาแล้วกูไปขวา
สรุปเชี่ยพอๆกันไปไหน
เออ
ไปขวา
ไปซ้าย
มาซ้ายกูคนนึง โอเคบี
โอ้มันโคตรมืดเลยว่ะเอ้ยทาง
ขวาร้ายซ้ายปี
นี่ไงตามที่กูคิดจริงๆด้วยมันคือประตู
ตันไอ้เหี้ย ทางตันทางตันทางตัน
ค้างกูค้าง
หากุญแจ
โอเคต้องใส่กุญแจต้องใส่กุญแจ
กีตาร์แหลก
แหลกมากไอ้เหี้ยมองหันไปแม่งแหลกมากเลยเหี้ย
ปรับกราฟิกยังเพื่อน
ขวาลายซ้ายดีขวาปีซ้ายจังไรโอ้เชิดโคตรมืดเลย
ทางซ้ายมัน ทางขวามันตันมันต้องหากุญแจหรือเปล่า
ใช่หากุญแจ
ตันเหรอ โอเคงั้นตรงนี้มาทีหลัง
ออกบ้านแล้วเข้าออกบ้านแล้วไปทางซ้าย
ดูเลย
รู้
โอ้ อะไรวะเนี่ย
โอ้เดิน อะไร
ไหนก็ไม่รู้เว้ย
มือ fucking มือ
ไม่ใช่มือเดินคือมือ
เนี่ยมือ
<laughs>
มือ
อะไรอ๋อนี่ไงกูเจอ
ซาตายเหรอ
โอ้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 
เอ้ย หูแตกอีกแล้ว
ใครวะ
กินน้ำพริกเลอะ
ทุกคนมายัง
ขอดู
ไม่ได้ไปไหนไม่รู้
รอต้ารอต้า
ปากต้าวิ่งมาสิวิ่งตามทางมาเลย
อุ้ยทำไมมันโดนอะไรอ่ะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน
โดนอะโดนกระเฉาะไอ้เหี้ย
วิ่งไปไหนอ่ะ
รออยู่บ้านก็ได้รออยู่บ้านก็ได้รออยู่บ้าน
น่าจะ
เออเราอยู่บ้านอะเราอยู่บ้าน
บ้านเหรอ บ้าน farmer นะโอเคกูอยู่บ้าน
ใช่
farmer เลย
ไม่ใช่บ้าน farmer บ้านใหญ่อะนะ
บ้านใหญ่อะ
แทบจะหา
บ้าน
อ๋อโห
กุญแจ
บ้านเสาหลักปานวารีอ่ะ
อย่าบอก
กูอยู่ตรง
มึงตายแล้วมึงเดินขวานะ
เอ้ยมัน
ถ้ามึงเดินขวาแสดงว่ามึงกลับบ้านฟาร์มแน่เว้ย
มีทาง มันมีทางแยก
มึงต้องวิ่งกลับมาใหม่
ไม่กูไม่เดินไปไหนเว้ยกูเดินตรงเลยเดินตรงตามพวกมึงเลยเว้ย
ตอนนี้เรากลับมาฟาร์มเว้ยเรากลับมาฟาร์ม อีกแล้ว
เดินตรงตามพวกมึงเลย
ต้องเอากุญแจเหรอหรือว่าไง
อ้าวกลับมาฟาร์มอีกแล้ว อ้าว เฮ้ยเมื่อกี้เรา
ว่าดึก เราเดินวนเหรอเราเดินวนแน่เลยแบบเนี้ย
ไม่มันก็
เออทำไมเรา
หากุญแจ
ไปด้วย
จากฟาร์ม ที่ไหนสักที่
เอ้ยลูกกุญแจอยู่แถวนี้วะ
กูว่างั้นแหละ
ไม่น่าใช่หรอกพูดไม่ใช่หรอก
จะอยู่ไหนอ่ะ
ชั้นสองมีใครเคยขึ้นไปนี่ไงกุญแจอยู่นี่
กูว่าต้องเป็นการสิงเอ้าสวัสดี
กุญแจอยู่นี่
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
ป
เจอกุญแจแล้ว
ทำอะไรกัน เราไปทำอะไรกันถ้างั้นเอาเรามาคุยกับฟาร์มด้วยเขานะ
ะ จะไฟหาจะ
อย่าไปเชื่อมัน
พูดอะไรหน่อย
ชูเชียอะไรเถอะ
ไม่มีกุญแจเว้ยนี่มันไม่ใช่กุญแจเว้ย
ได้กุญแจละ ไม่กู
ไม่ใช่ของกู ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
โอเคกลับมาถึงบ้านละไปเดี๋ยวเราเตรียมเปิดประตูกันหรือเปิดกันแล้ว
เดี๋ยวสักทีแล้ววะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วหรือเปล่า
ทางซ้ายใช่ไหมทางซ้าย
ไปเลยมะตามมามามา
อ๋อนี่ไง
รอก่อนก็ได้นะ
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไปแป๊บนึง
อ๋อไปทางวาร์ปโอเคป่ะเข้าไปเลย
โอ้ยเสียงมันก็ดังเกินแป๊บนึงลดเสียงก่อนนะครับทุกคน
เชี่ยมันมาถ่ายต่อหน้าเลย
รีบมา
ถ้ามันมียากขึ้นเต็มไปหมดเลยวะ แล้วพวกมึงมาอย่างนั้น
ทำไมเราถึงยังไม่ warp อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา warp แล้ว warp แล้ว
กูได้ยินเสียงไม่ตกมา
รอมันก่อน
ตรงนี้แหละตำนานเว้ยกูจำได้กูหนีผีอย่าง
โอ้ โว้โว้โว้นี่แหละเราต้องจูผีเว้ยทุกคน
หนีไปด้วย
โอเคไป
โอ้เชี่ย
เหี้ย
ว้าว
ไอ้สัตว์
โอ้ยชิบหาย
ไม่บอกกันก่อนเลย
โอ้รถกูแชร์
This is all her doing man
แปล คนดูแปล
เออแปลให้หน่อย
ต้องขึ้นลิฟต์
ใช่
ไปลิฟต์เลย อ้าว อ้าว
อะไร
อะไรเหรอ
อ้าวอ้าว
หายไปเลยนะกูมาแล้วกูมาแล้ว
กูขึ้นมาเย็นเสียงโคตรเหี้ยเลย
เขาบอกว่า
เฮ้ย
เราหนีไปไม่ได้หรอกนะ
แป๊บหนึ่งทำไมีกูดูคุยกับมันนานๆแป๊บหนึ่งรอก่อน
เส ยงขึ้นลิฟต์โคตรเหี้ยเลย
เต้นตรงนี้แหละคือตำนาน
ได้ใจความว่าไงบ้างบี
ไอเดีย
ได้ใจความว่าไงบ้าง
อืม นี่คือสิ่งที่เธอทำกับพวกเรา
แล้วเขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะพาเราไปที่ไหนก็ได้ที่เธออยากให้ไปแล้วก็เขาบอกว่าเราหนีออกจากที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะฉันก็ลองหลายครั้งแล้ว
ใช่ ดังนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็คือโดเรมีนั่นเองเป็นน้องสาวของโดเรมอน
ไอเดียเร็วๆไอเดีย
โอเคมาแล้ว let's go อ้าวแป๊บนึงเดินไม่ได้โอเคไปเลย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งบอกได้เลยอย่าวิ่งอย่าวิ่งถ้าไม่เจอผีอย่าวิ่งเพราะผีมันเร็ว
โอเค
เปิดเสียงตีนเพิ่มก่อน ยอมโดนเสียงดังหน่อยนิดครับทุกคน ได้ยินเสียงตึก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 มาตอนไหนก็ตอนนั้นเลย อ้าวทางตัน
เอา
ถ้าทาง มันแค่ทางเดียว
เฮ้ยอะไรอะไรขาว
อะไรของเขา
ๆน่ะมันโยกหัวอยู่นั่นน่ะอะไรขาวๆโยกหัว jump
เขา
โอ้โอ้
scare
จะเป็นต้าหรือเปล่า
jump scare มาดิสัตว์
ตื้อดึง
อย่าไปเดินแตะเลย
มาดิไอ้เหี้ยแม่งหลอกกูด้วย
ควาย
อุ้ย
โอ้ย
กู
อ้าว
เดินไม่ทัน
ตาย
แตกเลยกูแตก
โอ้ยต้นมันมาแล้ว
มันตามไม่ทันหรอกรอมันวิ่งเป็นจังหวะ
โอ้มาวาร์ปใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
ไปทางนี้แล้วกัน
แล้วพวกมึง
เอาใหม่
ต้นมองหลัง <laughs> ต้นมองหลัง
พวกมันตามมาเรื่อยเลยว่ะ
ไม่รู้ว่าจะไม่ทำอะไรทำเหรอ
เราถึงว่าเนี่ยลิฟต์โอ้ยเหี้ย
ไปด้วย
ผีอยู่ไหนวะ
ใจคุณ ไปตรงนี้มีแมปด้วย
ในใจ
โอ้ชิบหายแล้วแมปโคตรกว้างเลย
โอ้โอ้ no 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 อ้า หลังหลังโอเคมันไปละ
จะไปไงดูนะ
ไปแล้วไปแล้วใช่ไหมขอบคุณครับ
ไปทางสีขาวเหรอ เราอยู่บน
ซ้ายขวาทุกคนซ้ายขวา
เน็ตบ้านคุณภาพ
ทำไมเอาหลุดอีกคนนึง
ซ้าย ซ้ายขวาตรงซ้าย
มีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนทุกคน
ขวา ขวา ซ้าย
งั้นเขาถ่ายรูปไปแล้วกัน
จำช่วยกันนะครับ
โอเค
เขาถ่ายรูปไว้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือ
เอ้ยไม่ต้อง
ไอ้เขียวๆคืออะไรคือหญ้าใช่ไหม
ไม่รู้ยากหรือว่า
โอ้โอ้บีหูฟัง
เสียงใครอะไม่ใช่ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของกูของอยุธยา
ไม่ใช่ของกู ดีมาก
ของอยุธยา
อืมเข้าใจใช่
อยุธยานี่ใครนะเติ้ลเหรอ
ของกูทำไมวะ
เราอยู่ตรงไหนอ่ะเราอยู่ตรงสีแดง
เสีย
เราอยู่ตรงขาวๆตรงนี้ไว้ให้เดานะอยู่ตรงขาวๆตรงนี้
งลม
เป็นไงบ้าง
จำได้อยู่
ยังเหมือนเดิม
ขึ้นขวากลางขึ้นขึ้น
เขาถ่ายรูปไปแล้ว
เสียงอะไร
มันเป็นเสียงซ่า
ซ่า
อันนี้
ไม่
ซ้ายแล้วขึ้นเดี๋ยวเราขอกูขอดูก่อนทางที่เราจะไปไกลที่สุดแล้วไม่โดนผีคือตรงไหน
กูแล้วซ่าไม่
ทางที่มันมีผีอ่ะ
ขอขึ้น
กูบอกได้เลยไอเดียมันคือทางที่มีผีเว้ย
โอเคจำได้ละ ไปนะตามหลังกูมา
ไหนอะ
โอ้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 ระเบิดระเบิดระเบิด
ยังไม่หาย
ช่างแม่ง
มาแล้ว
อะไร
ไหนพูดดิเออดีละดีละดีละ
โอเค
แป๊บหนึ่งเดินเบา
ไปเลย
ไอเดียทางที่มันไม่มีผีคือทางที่มีผีเว้ยเชื่อกูไหม
อ้าวแล้วบีหายไปไหนอ่ะ
สรุปมันมีหรือมันไม่มี บัก
มันมีทุกทางอะพี่
บีโดน บักบีโดนดูดวิญญาณไปอีกคนหนึ่งแล้วเว้ย
เอ้า
โดนผีอินเทอร์เน็ตกินไปละ
มันต้องไปซ้ายซ้ายขวาเนาะ
เฮ้ย
โอเคซ้ายขวาไป
ไอเดีย
ทางมันมืดมากเลย
ทางที่ ทางที่มึงไปอะมีผีเชื่อกูไหม
ใช่กูคิดว่างั้นแหละแต่กูจะไปเว้ย
ผีดักมึงอยู่เว้ย
เฮ้ยเต้นเล่น Roblox เหรอ
ผีเร็วด้วย
คนตามกูมาหน่อยคน
เราไปขวาดีป่ะ
แล้ว
เดี๋ยวกูเล่นเกม
เอ้ยหรือไปซ้ายไปขวาไปขวา
ไปซ้ายอ่ะ
เล่นเกมรอแล้วกัน
ฮะ
เออไปขวาไปขวา
ไปทางไหน
เล่น Dota ไหมวีเล่น
เอา
Dota เหรอ
ว้าไปด้วยก็ได้อะ
ดอทละ
ไป
เออไปสักตา
เอ้ยเป็น
รอ
เอาขึ้น
ขอสักเพลงก่อน
แล้วไปไหนต่อเราตรง ตรงแล้วใช่ใช่ตรง
เฮ้ยมัน ลางไม่ดีเลยวะ
โอ้โอ้โอ้อะไรไกลๆตรงนู่นมันอยู่ตรงนู่นแล้วก็ซ้าย
แล้วก็ซ้าย
แล้วขึ้นนี่แล้วกูก็จำไม่ได้แล้วนะว่าไปไหนต่อ
เอ้า
เพลงนี้แหละ
ผีมันอยู่แถวนี้ระวังทุกคน ไปไหนซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายหรือขวา
ซ้ายไหนวะ
ขวา
ไม่รู้เอ้า
เอาซ้ายไปคนเดียวซ้ายเราโดนผีจับหัวนะ
เขา
กูมึงกับกูไปก่อนเนี่ยเฮีย
<laughs> อาจจะได้ไป อยู่จุดเริ่มต้นใหม่นะ โอ้โหโว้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 
อะไรโว้เลย
ไม่เห็นเหรอ
อ๋อโอเคกูเห็นละ อ๋อมันเป็นอ๋อมันแค่มา อันนี้เฉย เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเติ้ลหลงแล้วนะเติ้ล
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหลงก็หลงตามนี้
มากูพร้อมตายละ
มา
พีกายถวายชีพไอสัตว์มา
ว้า
ถึงแล้วเหรอสาย
ชิวกลัวมากเลยนะวันนี้เอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
คุย
<laughs> กูได้ยินมึงอยู่ใกล้ๆเว้ยมึงอยู่ใกล้ๆมึงอยู่หลังกู
มาแล้วมาแล้วว้า
<laughs> เสียงโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกูเจอทางออกแล้วกูเจอทางออกแล้วเป็นไง
มึงอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม
ว่ากับเดียบอกเลยไม่มีวันหลงไอ้สัส
จะตาย
นี่ไอเดียเจอทางออกแล้ว
ไม่เอาไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่ต้อง
อยู่
ไม่อยาก
มา
ไล่ซ้ายเลยนะ
เล่นแล้ว
ต้องมาต้องมาต้องมา
ไม่อยากเล่นแล้วอุ้ย
เติ้ลกูยืนรออยู่หน้าทางเว้ยมันจะเป็นทางแล้วก็ไฟสว่างสว่างอะ
มึงอยู่ไหนวะ ฝั่งกูไหมมึงมาฝั่งกูไหม
เฮ้ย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 
อะไร
อะไรทำอะไรมาดิสัส
มึงอยู่หน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยม
ใช่มันรออยู่หน้าประตูเลย
เอาแล้วกู
ันแคมป์หน้าประตูเอ้าอย่าบอกทรายอยู่หน้าประตูอยู่แล้วนะ
ไม่เขาตายแล้วเขาต้องมาเกิดใหม่
เห็นไฟข้างหน้าไม่รู้เป็นไฟส้นตีนเลย
วิ่งตามไฟมาเว้ยตามแสงสว่างมาแล้วมึงจะไม่เจอผี เพราะผีไม่เคยอยู่ในไฟหรอกเว้ย
ก็เหี้ยละเอาแล้วกู เอาตายเดี๋ยว
อาจจะต้องถ่ายแมปแล้ววิ่ง
เอาแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ
ขึ้น
เอาอยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือมาเรื่อยๆขึ้นเหนือ
เอาตาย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  บายกูตายละบาย
เรือทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับเรือ
เฮ้ยเติ้ลมาด้วยกันมาด้วยกัน
เออ
มึงอยู่ไหน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกันมากูรอกูรอกูรอ
ไหน
เขาเดี๋ยวเขากลับไปหา
มึงอยู่ไหนก่อน
เติ้ลอย่าเพิ่งเติ้ลรออยู่ตรงแมปเขากำลังไปเขากำลังไป
เราก็ไม่เห็น กูตรงไฟนะมึงเห็นกูไหม
ไฟ
กูยืนโง่ๆตรงไฟเลย
ฮะ
เฮ้ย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 วิ่งโคตรไวเลย มาดิมาดิสัตว์มาดิ
อ้าว อ้าว
อ๋อเติ้ล
อ้าว อ้าว
มึงใกล้ถึงกูละมึงใกล้ถึงกูละวิ่งวิ่งขึ้นเหนือมาเรื่อยๆวิ่งขึ้นเหนือ
อ้าวอ้าว เหนือแม่มึงอะมันอยู่ตรงกูไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยกูก็อยู่ตรงมึงเว้ยกูแค่อยู่จากอีกบล็อกนึงอ่ะมึงแค่เดินขึ้นมาข้างหน้าตรงทางที่ผีมาเว้ย
โอ้ โอ้ โอ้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 หักซ้ายหักซ้ายอ้าไม่จริง ไม่
<laughs>
อ้า
ว้าน่ากลัวไม่
มีคนตาย
ห่วย
อยากเล่นแล้ว
มีคนตายวะ
แม่มึงตายเหี้ยเอ้ยคุย
เอามาใหม่มาใหม่มาใหม่รออยู่รออยู่
ระเบิด
นั่งชมนั่งฟังเสียงคนแห่งความทรมานไปนะครับทุกคน
เล่นแล้ว
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรจำสแกร์อะไรวะ
มันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ย พวกมึงอยู่ไหนวะเฮียทำไมกูไม่เห็นเลย
มันจะโดนเขามันจะโดนเขาอ่ะ
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู ไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้ว
กลัวไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
มันจะไล่กู
ไม่เล่น
อ่า
โอ้จบแล้วจบแล้ว
แล้ว ตา
เอาไปแล้วเอา
จบจบ โอ้คนหัวลุกคนหัวลุก
ว้าย อุ้ย
ตาย ตายนะ
โอ้
ยังมีอีกเหรอ เอ้ยสายเราจะไม่ยอมแค่นี้เราต้องไปกันต่อเว้ย
ฉันอยู่ที่ไหน
อยากออกแล้วไม่เล่นแล้วพอแล้วพอเถอะวันนี้
ฉันอยู่ที่ไหนโอ้
เฮ้ยเมื่อกี้ขนหัวลุกเลยอ่ะมันเข้ามาใน
The Imperial
safe zone อ่ะ
Palace The Imperial Palace End of chapter 1โอ้
โอ้จบสักที
ไม่แน่ ต่อ chapter 2เลยว่ากัน
โอ้ไม่ไหวแล้วอาจจะไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะกูยังไหวนะ
เขากรี๊ด
เหนือแม่มึงอ่ะมันอยู่ตรงกูไอ้เหี้ย ไม่จริง ไม่
จนแม่เขาด่าแล้วบอกว่าอย่าเสียงดัง เฮ้ยไม่
โอ้ หัวตึงเลยเมื่อกี้หัวตึงเลย
บอกแม่มาเล่นนะ
โอ้
เอาจบแล้วอ่ะแค่นี้
จบแล้วน่าจะต้องออกนะ
เอายังไง
เออ
ทางออก
ก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามใน อะไรนะ Mimic Chapter 1นะครับก็ ได้ยินเสียงร้องกันไปถือว่าสนุกสนาน ไว้เจอกันใหม่ใน Chapter 2 บ๊ายบายจ้า